สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปของชาวธาตุไฟช่วงครึ่งปีหลังนะคะ คนโสด ก็มาดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ชาวธาตุไฟค่ะ คุณน่าจะเคยที่จะมีสัมพันธ์นะคะ ที่รู้สึกลึกซึ้งกับใครบางคนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ The Devil ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นคุณที่แอบชอบใครสักคนก็ได้ หรือเคยแอบชอบใคร เคยรักใคร เคยมีความรู้สึกให้กับใคร ที่ค่อนข้างจะรู้สึกผูกพันกับเขามาก จนแบบ ไม่สามารถที่จะเอาเขาออกจาก จิตใจคุณได้เลยนะคะ เป็นไปได้ หรือว่าคุณกำลังเจอกับความสัมพันธ์นี้อยู่ก็ได้นะคะ ความรักครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณแบบ มีความรักที่มอบให้เขา มีความปรารถนาดีความรักนะคะ Queen of Cups มอบให้เขาคนนี้ของคุณนะคะ คนที่คุณเคยดิวหรืออะไร คนที่ คุณเคยรักเนี่ยนะคะ แบบคุณทุ่มเทให้เขาค่อนข้างเยอะ อาจจะทุ่มเทความรู้สึกนะคะ ความปรารถนาดี มีแต่ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้กับเขาคนนี้ของคุณน่ะ แต่ว่าคุณอาจจะเจอความไม่สนใจกลับมาก็คือการนิ่งนะคะ เขาอาจจะแบบเมินเฉยคุณ หรือว่าแบบไม่ค่อยได้ใส่ใจ ไม่ค่อยได้สนใจอ่ะ แบบไม่ค่อยแคร์คุณเท่าไหร่ เลยทำให้คุณแบบมีความเครียดมาก เครียดถึงที่สุดนะคะ คุณเสียใจ คุณรู้สึกแบบผิดหวังนะคะ10ดาบ คุณเสียใจมากนะคะ เพราะคุณมีความรู้สึกให้กับเขามาก คุณไม่คิดว่าแบบคุณจะต้องเครียดขนาดนี้นะคะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะคุณอาจจะเคยคิดว่า เขาเป็นครอบครัวเดียวกับคุณนะคะ หรือว่า คุณอาจจะคิดถึงขั้นว่าอยากจะแบบว่าสร้างครอบครัวกันกับเขาคนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมองดูแล้วอ่ะ เขาอ่ะน่าจะยังแบบไม่เลือกใครนะคะ คนที่เคยดูอยู่กับคุณหรือกำลังดีลอยู่เนี่ยนะคะ เขาอาจจะแบบว่า เป็นคนที่แบบ มีตัวเลือกอยู่อะ The Lover นะคะ เขาอาจจะมีตัวเลือกนะคะ อยู่ แล้วก็ มีคนที่คุยอยู่ อาจจะไม่ใช่แค่คุณนะคะ เขาอาจจะแบบพยายามนะที่จะ balance คุณและ คนอีกคนนะคะ ไว้ในความสัมพันธ์นะคะ ยังมี การรักที่เผื่อเลือกอยู่อ่ะ มันเลยทำให้คุณแบบ รู้สึกว่า คุณเครียดและคุณแบบไม่มีความสุขอะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แต่คุณก็เอาเขาออกจากหัวคุณไม่ได้หรอก คุณมีความรู้สึกว่าคุณแบบ คิดว่าเขาคือเป็นคนที่คุณรัก คนที่คุณมีความปรารถนาดีกับเขาค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นน่ะจะให้คุณแบบ เลิกไม่สนใจเขา หรือว่าเลิกรักเขาอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันยากและคุณทำไม่ได้ เพราะคุณเครียดมากค่ะ 9 ดาบ คุณอาจจะเครียดถึงขั้นนอนไม่ได้ กินไม่ได้นอนไม่หลับอะ แบบกลางคืนขึ้นมาก็ยังเครียดนะคะ ถึงเรื่องเขาอะไรเงี้ย คุณแบบ มีความเครียดค่ะ แต่ไพ่อยากจะบอกว่าไม่ต้องเครียดนะคะ เพราะว่ายังไงซะ คุณนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ The Temperance ขึ้น คือจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแน่นอนเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ Temperance เนี่ย เป็นการแบบเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอค่ะ เห็นไหมคะ มีไพ่คู่รักขึ้นมา คือการเปลี่ยนแปลงเนี้ยอาจจะนำพาให้คุณน่ะเจอกับรักที่ดี New Love เลยอะ หมายถึงว่าคนใหม่ที่อาจจะ ไม่เหมือนคนที่คุณดิวมานะคะ เขาอาจจะมามอบความรัก ความสดใส ความแบบ โรแมนติกให้กับคุณนะคะ มีการทุ่มเทกับความรักมากกว่าคุณ ความสัมพันธ์เก่าที่คุณเคยได้รับมานะคะ Temperance เนี่ย เขาอาจจะเป็นชาวราศีธนูได้นะคะ คนที่จะเข้ามาใหม่นะคะ นับจากนี้หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ Queen of Wands ก็คือราชินีถือไม้ ก็เป็นไปได้นะคะ เข้ามาแล้วเขาก็จะค่อนข้างที่จะ จริงใจนะคะ แล้วมามอบสิ่งที่คุณไม่เคยได้พบเห็นแบบเรื่องราวมุมมองใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นแล้วมอบความรักที่โรแมนติกให้กับคุณนะคะ ได้ ถ้าคุณแบบปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการหรือความรู้สึกเก่าๆที่ยังติดอยู่ในจิตใจคุณได้นะคะ ขอเพียงคุณ free yourself นะคะ ไพ่ก็ออกมา แนะนำว่าให้คุณปลดปล่อยตัวเอง ปลดปล่อยพลังงานที่ไม่ดีลบๆออกไป อะไรที่เคยรู้สึกแบบเสียใจไม่แฮปปี้นะคะ ให้ free yourself ปลดปล่อยตัวเอง ให้คิดหันมารักตัวเอง หันมาดูแลตัวเองนะคะ แล้วคุณจะเจอความรักที่ใช่แน่ ขอให้คุณเปิดใจ open your heart นะคะ แล้วก็รับพลังงานใหม่ เพราะพลังงานที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะ save for you ก็คือ มันปลอดภัยที่คุณจะรักได้ รักครั้งใหม่ครั้งนี้นะคะ และเข้ามาอย่างเร็วด้วย very soon ไพ่ออกมาบอกว่า very soon ให้คุณเคลียร์อะไรที่ไม่ใช่ออกไปแล้วคุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงขึ้นมานะคะ เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเป็น perfect timing ด้วย ไพ่ออกมาบอกว่าเป็นเวลาที่ใช่เลยอะ เวลาที่ใช่กำลังจะมาในเร็วๆวันนี้นะคะ within the next few weeks เห็นไหมคะ ไพ่ Archangel ออกมาบอกว่า within the next few weeks คือถ้าคุณปลดปล่อยพลังงานได้ เยียวยาตัวเองให้เร็ว พยายามที่จะไม่คิดถึงเรื่องลบๆที่ผ่านมา มันไม่มีอะไรทำได้ง่ายค่ะ แต่ว่าให้แบบพยายามหันมาดูแลตัวเอง โฟกัสตัวเองนะคะ แล้วพลังงานใหม่ๆจะเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ แล้วพอพลังงานใหม่ๆเข้ามา คุณก็จะเปิดรับได้เต็มที่นะคะ แล้วก็จะเป็นรักที่ดี รักที่โรแมนติกได้เลยนะคะ เนี่ยไพ่ Temperance มาบอกเลยว่าคุณจะได้รับความเปลี่ยนแปลง และเป็นแนวโน้มที่ดีไปสู่การเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ เพราะไพ่ใต้สำรับมันก็ขึ้นว่า Ace of Wands เห็นไหมคะ หนึ่งไม้เท้า หนึ่งคือการเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้น คนที่เข้ามาเขาจะปลอดภัยสำหรับคุณที่คุณจะเริ่มรัก เริ่มที่จะมีความรักอีกครั้งนะคะ หรือเริ่มที่จะสานสัมพันธ์กันดูอีกครั้งหนึ่งกับคนใหม่ๆบ้างที่จะเข้ามานะคะ พลังงานเดิมๆเก่าๆ ขอให้แบบปลดปล่อยไปให้หมดนะคะ ถ้าคุณ free yourself ได้ ปลดปล่อยตัวเองได้ คุณจะได้รับพลังงานที่ดีค่ะ โอเค วันนี้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟ ภาพรวมจะเป็นประมาณนี้นะคะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ขอให้คุณนะคะ ได้รับพลังงานที่ดี พลังงานใหม่ๆ คนใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ very soon ออกมาย้ำ โอเค ยังไงนะคะ ฝากนะคะ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ